เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม CaptainTH Channel และก็เกม Ragnarok Tactics นะครับผมมาวันนี้จะมาแนะนำทีม 5 ค้อนนะครับ ก่อนอื่นมาดูตัวละครที่ผมใช้กันก่อนดีกว่าว่า ผมใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับผมและได้ธาตุอะไรบ้าง นะครับผม ตัวละครที่ผมใช้ก็คือ Dracula นะครับ Moonlight Orc Hero นะ Doppelganger ทางด้านของตัวเต่า และก็ Orc พูดแล้วหรือเปล่า Orc Hero นะ ทีนี้นะครับผมมันก็จะได้เซตนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ essence ผมหาย เอ๊ะ essence มันหายไปไหน essence หนึ่ง สักครู่นะครับ อ๋อ Orc Hero โดนถอด essence ไปครับ โอเค ดูนะครับ มันก็จะได้เซตนี้นะครับ ก็คือมีไฟทำให้แดคูล่าตีแรงขึ้นนะครับ มีทางด้านของ Doomsday ทุกตัวตีแรงขึ้น Sky for God ต้องมีทุกทีมอยู่แล้วใน arena นะครับ ส่วนอันนี้ก็ทำให้ถึกขึ้นนะฮะ ประมาณนั้น ทีนี้นะฮะ เรื่อง Position เนี่ย ผม test มาเยอะแล้ว นะครับ ก็คือ Position ที่แท้งอยู่ตรงกลางเนี่ยอด แท้งต้องอยู่เฉียงมาหน่อยมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็เต่าเนี่ย <coughs> ยืนอย่างนี้ก็ได้ หรือยืนอย่างนี้ก็ได้ คือตัวที่อยู่หลังแท้งมุมขวาล่างเนี่ย จะเป็นตัวที่ค่อนข้างอยู่ใน position safe นะครับ แต่ผมมองว่าอยากจะให้เดคูล่า safe มากกว่าเต่า เต่าคือปล่อย skill ทีเดียวตายเลยก็ได้ แต่เดคูล่าต้องอยู่ให้นานที่สุดนะครับ แล้วถ้านะครับเต่าตายเดคูล่าได้ออก skill โอกาสชนะมากกว่าที่เดคูล่าตายและเต่าได้ออก skill ผมพูดเร็วเกินไปไหม ถ้าเร็วเกินไปย้อนกลับไปฟังนะครับ ผมพูดเหมือนอาจารย์เลคเชอร์ ทีนี้ ถามว่าทำไมต้องใส่ Moonlight หนึ่งก็คือมันเป็นธาตุไฟ ที่จริงไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ คือถามว่าทำไมต้องใส่ Moonlight นะครับ เพราะว่านะครับ skill Moonlight มี skill passive ที่ชื่อว่า Moonlight Shine นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ 6 วินาทีนะครับ จะทำงาน 1 ครั้งใน 1 การต่อสู้ก็คือเพิ่มทางด้านของ MP 5 หน่วยนะครับ ทีมที่จะเล่น arena ทุกทีมจะต้องมีตัวเร่ง MP ไม่ว่าจะทีมไหนนะครับ ทีม 5 ค้อนผมเลือกใช้ Moonlight นะฮะ ส่วนทีมอื่นส่วนใหญ่จะใช้ทางด้านของ High Wizard นะครับ High Wizard เนี่ยจะให้เรา 2 ส่วน Moonlight จะให้ 5 แต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือต้องผ่านไปแล้ว 6 วินาที ถามว่า 6 วินาทีนานไหม ใน arena เนี่ย มันก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามออก skill เร็วเกินไป 6 วินาทีก็อาจจะตายก่อน แต่ไม่ได้นานมากนะครับผม มันก็เหมือนกับ Doppelganger ติด skill เนี่ยแหละ ประมาณกันนะครับ ก็คือ Moonlight ติด skill นี้แล้วตายเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใคร มีของถึงนะครับของถึงทำมัน5ดาวแดงใส่ของถึกๆมันก็โหดเหมือนกันนะครับตัวมูนไลท์เนี่ย heal แรงนะครับผม heal แบบ 3-4 แสนได้เลยนะฮะคือตัวนี้ก็โหดมากเหมือนกันแต่ว่าผมไม่เน้นในจุดนั้นนะฮะผมเน้นในเรื่องของขอแค่ MP เด้งขึ้นมาก็พอแล้วคุณจะตายไปที่ไหนก็ไปนะครับให้ตัวที่เหลือออก skill มันจะได้ผลมากกว่านะฮะ มาดูกันว่าทีมนี้เนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับ วันก่อนผมได้รีวิวทางด้านของทีม6แสงไปแล้วนะครับมาดูทีมนี้กันบ้าง เอาคนนี้ก่อนแล้วกันนะคนนี้เนี่ยเป็น Dark Lord นะครับแล้วก็มีไฮวิสาดมีเต่าทีมเนี่ย damage สูงมากๆนะครับผมทีมเขานะฮะแล้วก็มีตัวเร่ง mana ตัว stun นะฮะคือของเขาก็ค่อนข้างครบด้วยรองเท้าเทพเลเวล10นะฮะไม่ธรรมดาเลยทีมนี้มาดูกันว่าผมไหวหรือเปล่า ยืนแบบนี้แล้วกันนะครับผมจะไม่เปลี่ยน position นะเพราะว่าผมจะไม่อยากทำให้รู้สึกว่า ผมไม่ได้กด auto จริงๆเพราะว่าทีมนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามารีวิวเพื่อโชว์ใน arena ทั่วไปนะครับเพื่อโชว์ใน Peak Arena เพราะว่า Peak Arena เนี่ยเรากด skill เองไม่ได้ถูกไหมนะครับดังนั้นก็ต้องหาทีมที่มัน auto แล้วมันเสถียรภาพที่สุดนะครับลองเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับมาดูกันว่า work ไหมนะฮะ โอเคปล่อยเมาส์นะฮะผม ออกโชนโอ้โหไฮวิยิงตุ้มตุ้มตุ้มแทบตายครับ แดคูล่าออก skill แตกหนึ่งแต่แดคูล่าจะแตกแล้ว เรียบร้อยแพ้ครับแบบนี้ เมื่อกี้ไฮวิออก skill มาทางด้านของตัว เขาเรียกว่าออกฮีโร่เราตายเร็วมากครับส่วนเต่าเราออก skill ไปติดออกฝั่งตรงข้ามแพ้ตามระเบียบนะฮะดับเบิลเกอร์โง่ไม่ออก skill นะครับไม่ทำพี่อะไรเลยนะเอาใหม่ นะครับผม มาดูกันว่าไหวหรือเปล่า บางที่อาจจะสู้ทีมนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า damage เขาหนามากนะครับ แล้วพอ ออกเราวิ่งชน Dark Lord เนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามออก skill มากขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าไหวหรือเปล่า เหมือนเมื่อสักครู่เดคูล่าจะออก skill ได้รอบเดียวถูกไหม เต่าออก skill ไปอีกแล้วครับผมมูนไลท์ออก skill ไร้สาระมากครับออกฮีโร่เราออก skill แดกเราออกปั๊บโอเคซ้ายตาย ออกอีกทีตายโอเค คือขอให้แดกคูล่าได้ออก skill นะครับความเก่งมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวอื่นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบตัวถ่วงเวลาและอย่างที่ผมเคยพูดด้วยว่าเต่าเนี่ยไม่เก่งแล้วนะครับสำหรับใครที่ แบบว่า ปั้นเต่าอยู่ก็ปั้นไปเถอะแต่ว่าบอกตรงๆว่าใน arena ระดับสูงเต่าเนี่ยไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับมันยิงติดแท้งอย่างที่เห็นนะครับมันยิงติดแท้งมาดูทีมนี้กันบ้างฝั่งตรงข้ามมีเรนเดลมี2แท้งนะครับแล้วก็มีแดคูล่าด้วยดังนั้นเนี่ยถ้า ดับเบิลเกอร์หรือแดคูล่าผมไม่ออก skill แพ้แน่นอนนะครับ 100% นะครับผม มาดูกัน ดู MP เด้งขึ้นมานะดับเบิลออก skill ปุ๊บ Moonlight Heal ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะโดน stun แล้วเมื่อกี้แดคูล่าออก skill แล้วฝั่งตรงข้ามไม่ตายด้วยนะฮะกลายเป็นปัญหาเลย ดับเบิล skill What มันไม่ priority hero ก่อน creep เหรอวะ <laughs> ทำไมมัน priority creep ก่อนล่ะฮะ เมื่อกี้ปกติมันต้องเล็งไฮวิสาดปะเพราะว่ามันยังเหลือไฮวิสาดอยู่แต่มันเป็นเล็งกลุ่มที่เป็นแก๊งลูกน้องทั้งหมดเลยนะ เมื่อกี้ก็เป็นกรณีที่แดคูล่าออก skill แล้วไม่มีใครตายนะครับคือแดคูล่าผมเนี่ย item ของเนี่ยมันยังไม่สุดนะฮะอ่ะทีมนี้อีกสักครั้งแล้วกันนะฮะ <coughs> ครั้งสุดท้ายนะผมจะเก็บตั๋วไว้ตีตอน3 ทุ่มนะฮะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะชนะนะครับผม ทีมนี้ค่อนข้างโหดมากนะฮะ เป็นทีมอันดับที่2ของเซิร์ฟนะครับผม แดคูล่า โอเคเต่าตาย โอเคเหลือไฮวิ เฮ้ย ทำไมมันไม่ล็อกไฮวิอะครับ เมื่อกี้มันมีครั้งหนึ่งไม่ล็อกไฮวิเห็นปะ เอ๊ะแปลกๆนะแปลกๆนะทำไมอะฮะแต่ชนะเพราะเดคูล่าจริงๆฮะคือเดคูล่าแบบตู้มตู้มเอาจริงๆคือผมอยากจะใส่2เดคูล่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอย่างที่พูดไปก็คือเรื่องธาตุนะครับมันมีผลตรงนี้ด้วยคือเจ้า <coughs> เต่าเนี่ยมันมีทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินมันทำให้ทำ Doomsday ได้ง่ายมากนะครับถ้าเอาเต่าออกนะครับก็มีโอกาสที่จะทำ Doomsday ได้ยากนะหรือไม่ก็อาจจะกลายเป็น แดคูล่าเต่าอยู่ดับเบิลเกอร์ออกอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรอดูกันแต่ผมมองว่า ดับเบิลเกอร์ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าดับเบิลเกอร์เนี่ยมี skill วงกว้างที่ ใส่ไปที่ด้านหลังได้นะครับผมและก็สามารถฆ่าได้เป็นกลุ่มหรืออาจจะ stun อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวอาจจะตัดสินใจอีกทีนะพอใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็พอจับทางได้เองแหละว่าอะไร work ไม่ work นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูนะฮะสำหรับคลิปนี้แต่คลิปยังไม่จบนะฮะไปดู item ที่ผมสวมใส่ก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดนะครับ combo 5ค้อนนะครับมีอะไรบ้างสำหรับใครที่ทำ combo 5ค้อนคุณก็จะได้เลือด 20% M Attack กับ Attack อย่างละ 15% และ Magic Reduce บวก นะครับผม 10% ก็คือกันเวทมากขึ้น 10% ว่างั้นเถอะ สมมุติว่าคุณเป็นตัวละครที่อยู่แถวหลังแดคูล่าเต่าเนี่ยโดน Dark Lord skill มาแถวหลังเนี่ยมันก็จะถึกขึ้น มันอาจจะไม่ตายหรือตายยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อสักครู่ออกฮิโร่เนี่ยอยู่ด้านหน้าแล้วโดนเต่ากับไฮวิยิงอัดเนี่ยยังไงเลือดมันก็มิดหลอดนะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เลือดจะไม่มิดหลอดนะฮะ สำหรับออกฮีโร่นะครับ แต่มันก็ถึกขึ้นแหละนะฮะโดนตีธรรมดาโดนอะไรมันก็ถึกขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับผม มาเรื่องของ Essence แล้วก็ Gem นะครับผม Essence เต่าเป็น Essence ธาตุน้ำที่แรงที่สุดนะครับผม แล้วก็เป็น Essence เซตนี้นะฮะขอโทษ Gem เซตนี้ก็จะได้ stat แบบนี้นะฮะผม cri 75 พอใส่ทางด้านของ ขัด Strength เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น ขอโทษนะฮะพอใส่ Doomsday เข้าไปบวกอีก 8% ก็ 83 ใส่ขัด Strength บวกอีก 5% ก็เกือบ 90 แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเซตนี้ดีสุดแล้วนะครับผม crit damage ก็ประมาณนี้บวกทางด้านขัด Strength เข้าไปอีก บวก Doomsday เข้าไปอีกก็ 300 นิดๆนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมเนี่ย ผมลืมใช้ขัด Strength นะครับ ไม่งั้นเนี่ยตาแรกเราอาจจะชนะก็ได้นะ ถ้าใช้ขัด Strength ลืมไปเลยครับ ตีทีไหม ไม่เอาเดือดนะฮะ <laughs> อีกทีนะฮะแถม แม็กเข้าไปไหนแล้ว อันนี้แหละ เจอแล้วเลเว่น นะครับผม โอเค มาใช้ขัด Strength แล้วจะดีขึ้นไหมมาดูกันครับ มันควรจะดีขึ้นถูกไหม จ่ายฮิวเร็วมาก ออกไม่ออก skill เอ้ยโหถ้าออกไม่ออก skill นี่น่าแต่ขัด Strength ทำงาน Doppelganger ลง skill แล้วเดคูล่า ไม่ออก skill เหรอครับโอเค เฮ้ย แพ้ว่ะ หรือเปล่า <laughs> ชนะเกือบแพ้ละ เดคูล่าออก skill ช้ามากนะนึกว่าจะแพ้ซะละ ก็ถือว่าออก skill ครบนะครับ เมื่อสักครู่ ก็ออก skill กันสูสีทั้งคู่เลยนะฮะ เกือบไปเหมือนกัน ตามนั้นนะครับผม อ่ะกลับไปดูที่เรื่องของ item นะครับผม ก็เต่าก็เซตนี้นะครับผมออกฮีโร่นะครับผมเซตนี้ถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นเลือดก็น่าจะดีขึ้นนะครับ หรืออาจจะแย่ลงแต่ผมว่าน่าจะดีขึ้น นะฮะ ส่วน Essence เป็นชิ้นนี้นะครับ 5 ดาวแดงได้ก็เจ๋งเลยนะฮะ Doppelganger นะครับผมเป็นทางด้านของตัว Essence ชิ้นนี้นะฮะถ้าเป็น Thor Essence ก็ได้แต่ว่าผมเก็บ Thor Essence ไว้ให้ไฮวิซาร์ดคือผมจะจัด2ทีมอยู่แล้วไงนึกออกไหมผมจะจัด2ทีมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ใน1 ID เนี่ยมันก็ต้องแบ่ง Essence กันให้สมดุลด้วยนะครับผม Doppelganger เนี่ยแค่นี้ก็แรงพอที่จะฆ่าฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะให้ไฮวิซาร์ดใช้ Thor Essence ดีกว่านะฮะ <coughs> ส่วนทางด้านของตัว Dracula นะครับผมใช้อันนี้เป็นธาตุลมเพื่อที่จะต้องการ Doomsday ส่วนอันนี้นะครับผมใส่ธาตุลมง่อยๆก็ได้นะฮะคือต้องการแค่มันมายืนให้ครบแล้วก็เป็น Doomsday แต่ว่าเผอิญผมมีของแรงก็ใส่ไปนะเพราะยังไงมันก็ถึกขึ้นด้วยนะครับฮิวแรงขึ้นด้วยอะไรแค่นั้นแหละนะไม่มีอะไรมาก ดู item ก็ไม่เน้นนะ gem ก็ไม่เน้นดู gem แดคูล่าผมก็ยังไม่เต็มนะครับก็ยังเป็นแค่เซตแบบครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นแดคูล่านะครับมันแรงพอที่จะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้โดย gem เซตนี้แล้วคุณดู cri ของผมนะครับมัน 88% แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอรวมกับ Doomsday รวมกับทางด้านของตัวขัดมันทะลุไปแล้ว ก็ไม่มีความหมายเลยที่จะ ต้องบอกว่าใส่ cri นะครับ เพิ่มต้องบอกว่าไม่ต้องระแวงเลยว่ามันจะไม่ cri ผมก็มึน ถ้าคุณนะครับผมมองว่า cri มันพอแล้วคุณจะเล่นเป็นเซตนี้ก็ได้นะฮะ cri มันก็จะตกลงมา แต่ว่านะครับ ถ้าคุณ ไปรวมกับทางด้านของขาด strength ก็เป็น 70% ถูกไหมถ้ารวมกับทางด้าน Doomsday ก็เป็นประมาณ 78-79% ถ้าคุณมั่นใจว่าไอ้ 78-79 เนี่ยมันจะ cri ก็โอเคแต่ผมไม่ค่อยแนะนำผมมองว่ายอมให้ cri มันล้นไปดีกว่านะครับแล้วก็มั่นใจในเรื่อง cri มากกว่าเพราะว่า cri กับไม่ cri ต่างกันมากแล้วก็มันก็ไม่เหมือนตัวอื่นที่ว่าถ้าไม่ cri ยังพอถูถ่ายอย่างเช่น เต่าอย่างเงี้ยคือเต่าเนี่ยถ้าไม่ cri เม็ดแรกมันยังมีเม็ด2อาจจะ cri เม็ด3อาจจะ cri มันมี10เม็ดนึกออกไหมนะครับ Dark Lord เหมือนกันไฮวิก็คล้ายๆกันนะครับแต่แดคูล่าถ้าไม่ cri ฆ่าไม่ได้เกมเปลี่ยนครับเพราะว่า skill ไม่ได้ refresh นะฮะตามนั้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของรีวิวทีม5ค้อนนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่ามีอะไรแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับอยากให้ผมรีวิวอะไรทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันทิ้งไว้ผมจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับคือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยตัวมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละผมมีตัว5ดาวหลากหลายแล้วนะครับผมก็มันก็รีวิวได้หลากหลายขึ้น นะฮะ แต่ว่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ยังมีอีกหลายตัวหลายอะไรที่มันแบบผมยังไม่ได้รีวิวไปอย่างแบบตัวที่คนมองข้ามไปหมดอะไรเงี้ยเดรกอะไรเงี้ยผมก็กำลังมองมันอยู่นะว่ามันจะเหมาะกับทีมอะไรหรือเปล่านะครับผมเผื่อในอนาคตผมอาจจะคิดอะไรออกก็ได้นะครับก็รอดูกันว่าผมจะคิดอะไรดีๆออกหรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ